พี่น้อง เอามานี่สิหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะกันนะ
แล้วเขาพริกเขาเกีย ตักใส่ตัวหนึ่งไม่ต้อง
หนังแซ่บหนังนัว ใส่หมดเนี่ย เสียดายเด้
ตัวนี้ละ
อันนี้แก้วบักขาม
ที่เด็ด
อันนี้ปล่อยมาไม่
ใส่หน่อยเด้อ
ท่ามกลางสายฝนพี่น้อง กำลังแบบว่ามานำกันเพิ่นก็มา สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังอยู่ในกินมื้อเช้าพยายามดังกับถึกถึงถ้าบ่ลุกตายเบิดแล้วโลด
ได้ยังพ่อใหญ่ ยกขึ้นมันกันนะ พี่น้อง ได้แตะปลาดุกอ้อยต้อย
จะสว่าไปซื้อปลาดุกเลี้ยงมาเด้อนี่ถึกดังไอ้ครั้งนี้ไปเปิดเอามื้อเช้า
ตัวหนึ่งบ่ตายเลยเอาไว้ถ้าป่นพี่น้อง
เอา
ได้6 โต7 หก
เจ็ดโตพุ่นน่ะ แหม
ได้7 โต
ดังเส้นเดียวเขาเจ้าห้องหัวอยู่ปางไหนบ่ถึกดังเจ้าคักแต่ว่างูนก็บ่ถึกพุ่นน่ะ
เอามื้อแลงไปใส่บ้านพ่อใหญ่
มื้อแลงก็สิไปอยู่นั่นล่ะ
สิทันเพิ่นบ่ล่ะ
จักแล้วหม้องหันไปว่ามีหม่องใส่ใส่อยู่กับท่าเรือเลยเนาะบ่มีหม่องใส่เต็มหมดแหม
พ่อใหญ่ปอมมันไปตะเวนพ่อแห้งมื้อวานพี่น้องไปฮอดเพิ่นใส่เบิดแล้วพะนะกลับขึ้นมาเกือบบ่มีหม้องใส่พะนะ
เอา บ่ว่ากันบ่ว่ากันก็ต่างคนต่างหา
เอามานี่สิหนึ่งเนาะพ่อใหญ่เนาะ
คือหนึ่งเขาต้องใส่เกียร์สีเข้ม้เมืองเลยเด้อ
โอ พ่อใหญ่
เอาหนึ่งเนาะ
<laughs>
ก็บ่แม่นอันมักไว้เนาะ
ว่า
นี่มันก็สิ ไหลลงไปหาผักหาหญ้าไปตัว
อันนี้นี่ผักเฮาพี่น้องมัน ได้ผักหยังพ่อใหญ่ผักโง่งิ้วหมากโง่งิ้ว
ผักบวบ
หมากโง่งิ้วเพิ่นเอิ้น
จังสินัวไปนำกันกับผักกับหญ้าไปตัว
เฮาตำแจ่วหยังพ่อใหญ่มื้อนี้คะ
แก้วบักขามน้อย
แจ่วมะขามคือเก่าเบิดพอดี
เบิดกะสร้างขามเฮาบ่เคยได้กินเนาะสุกดอก
<laughs>
อย่างนี้ล่ะทั้งดีตัว ได้อยู่ได้กินกันไป
พ่อใหญ่พอละ
เอา
โอ้เป็นตานัวคักแท้พ่อใหญ่
ปลาก็พอดีๆนั่นล่ะ
เอาอันนี้เดี๋ยวเอาผักชีมา
ลังโตก็อู
พอดีตัวผู้มักโอก็มี <laughs> พอสุกแล้วมักโอ
แต่ว่าปลาดุกหลายเลียวหม่องหันไหมหม่องทางคุ้ยดิ
ติ เอาหม้องอื่น ผู้อื่นบ่ได้ติพ่อใหญ่
บ่ ใส่หม่องทางคุ้ย บัดนี้เขาเจ้าว่าคุ้ยลงไปน้ำท่วม
น้ำท่วม
โตเลยไปใส่ปันได้ซับจอก
ถามข่าวพอสุกก่อนพอสุกไปใส่ปลาไหลเป็นจั่งใดก่อ
เต็มอยู่บ้าน
โอ้ย ก็เฮ็ดเล่นๆคืออีหลีมันสิเป็นไงบ่
<laughs>
ใส่เกตแปดบ้างได้อยู่บักเหยียบเกียดพ่อโลพุ่นล่ะ
เออ
เออ เอาได้ฮอด8 9ตัวปานนั้นสิบ่ได้พอโลอยู่ติ
อาจสิพออยู่
เออ
จักบังกันนี่เดี๋ยวนี้
อัน
เอาบ้างละบ้างกันไปใส่เรียเพิ่นบ่ใส่ก็เลยไปลองเบิ่ง
ร้อยร้อยบั้งไว้ปลอมไปใส่พาหลานไปใส่เบิ่งพะนะเออเห็นเพิ่นใส่เป็นจั่งใดก็เลยไปใส่ลองเบิ่ง
เฮ็ดเล่นๆคือๆดิ
เออ
ถ้าจะไปเฮ็ดได้ดีมันสิเป็นจั่งใดบุ
<laughs>
ยังดอก
น้ำมันขึ้นมาหลายมันก็สินั่นอยู่ดอก
ฝึกให้แล้วการใส่นี่จักมันละถือหมด
เฮ็ดลองเบิ่งว่าเอาบ่กล้าไปหลายแล้วไปแปดบัง
อืมๆ เออ
โอ้ยคืออยู่
บ่
<chuckles>
ตัวล่ะพ่อ
เฮาเฮ็ดหยังกันบ่มีครูมีบานี่
คืออยู่ว่าติ
ฮะ
บ่หมานเด้
คืออยู่คืออยู่คืออยู่หมานอยู่
อันนี้ก็ ฝึกมาจากเพิ่นคือกันนี่ก็ได้
เออ
บ่แม่นว่า
นั่นล่ะ
ได้ออมอยู่ดอก
บัดนี้ก็
มา
คันคือแล้วเฮ็ดเป็นแล้วบัดนี้ก็ไปหาบักมาเฮ็ดได้ใส่ขาย บ้านหมู่เจ้าได้ขายดีอยู่ดอก
บ่มีคนใส่ที่บ้านหน่อย
เออ เจ้าอย่าไปเฮ็ดให้คนเบิ่งเด้อล่ะ เขาสิเอา นำเจ้าเบิดเดะ
เอ้า
บ่มีผู้เฮ็ดบ่มีคนหากินแนวนี้ไง
<chuckles> ติ พ่อใหญ่เอาปลาลงก่อนอันนี้ไว้ทางเทิง
รุ่นนี้บ่มี
ปาดนี่พอเว้าน้ำมันหัว
หาหมดกินปลาเนี่ย
แม่น
อืม
มันอยู่ป่าบักโต
ถึก3ตัวมาส่ง
โอ๊ย
ว่าตัว
นี่แหละปลาดุก
พี่น้อง
โอ้
ปลาดุกก็มีแต่มันแซ่บ
จังหวะจังได๋จะมา
ไป
ถึกดัง
บ่เลี้ยงงามๆแหน่เนาะ
สดๆมันบ่ได้หรอกมันตายอย่างนี้แหละ
ถือก็ถือผู้เดียวเส้นเดียวนั่นล่ะ ก็เจ้าว่าป้า
ก็ได้ตัวหนึ่งจะซ้ำปวดตีนนี่ล่ะ
เจ้าเปียปลาดุกมาใส่ก็ได้หลายสิมันนะ
เออ
ก็เห็นกันอยู่ตัวนี้สนุกว่าปลดอยู่นี่สนุก
<chuckles> มื้อแลงเพิ่นรีบไปใส่ก่อนเนาะ
โอ้ยปลาจอกเรียนกลับไปกลับมาอยู่
เฮ้ยใส่ต้องทำใจเด้คันใจบ่เย็นใส่บ่ได้เด้บ่หั่น
เดินผีมันเดินก็ขี่เรือมาขึ้นพี่ไหม
เออ
ตั้งแต่มันตกไหมเป็นแปลนไหม
เออ
ก็ขี่ออกมาหันมืดเบิดแล้วไหม
โอ้
เต็มเบิดแล้วไหม
อืม
ตามบ่ได้เลย
ใส่ไปเลยค่ะ
โอ้ยมันกำลังตก
มันมืดแล้วทางจั่งว่าเพิ่นว่าฝนว่าน้ำท่วมมาหลายแล้วพะนะเอ้า
โอ้น้ำหลาย
น้ำอยู่ไส
อย่า
น้ำ
ซั้น
ไปพลิกมา
อยู่
ใส่หมดอยู่บ่มันหลาย
อยู่เพชรบูรณ์กับอยู่
ใส่เบิดเลย
เว้ย
ชัยภูมิแม่ท้อง
อืม
น้ำชัยภูมิท่วมน้ำชัยภูมิท่วมข้าวเดียวที่น้ำซี่
อืม
เอาก็มาเส้นเดียวกันเนาะ
คันท่วมชัยภูมิคันบกจากชัยภูมิแล้วก็แม่นเราล่ะบัด
จากเข้าแล้วก็มันพูดแล้วแถวอุบลแถวมันละรับ
เออพุ่นล่ะรับพุ่นล่ะ มันแซ่บเดะพ่อใหญ่หมากอันมันหวาน เอาคือเอาถิ้มคือบ่เอาใส่
โอ้ยหนวดมัน
เออ
หนวดบ่เอาเด้อ
บ่ลงข้างสิ เออ มันลงล่างเบิดต้น
ยังพอ
เออเสียดายเนาะ
นั่นสิว่า
น้ำแซ่บน้ำนัว
นั่นสิว่ามันลงอยู่กับปูไว้ปะต้องมันยังลงอยู่
เออพอดี
มื้อนี้เฮ็ดกินในบ้านพี่น้องเอ้ยฝนก็มืด
อุ่มมาแล้วอีคานแลนโจมเต้า
เออฝน
เอาไปกันนะพ่อ
เอา เอาหาดลงไป
น้ำแซ่บน้ำนัว มาก
เหยียบเงา
กัน กันนะพอสุกเปิดเบิ่งกันนะเฮา
เปียแล้วสุกแล้ว
โอ
เปีย
้
ก้อยนี่ปลาเปียไปแล้วคุณ
แซ่บเด้อพี่น้อง ปลากระเปียแล้ว เฮาปรุงเลยบ่
โอ้ได้แล้วบัดเอ้ย
เอาออกให้มันเย็นก่อนว่าซั่น
ฮะ เทเลย
เทเลยบ่เทเลย
เทเลยแล้ว
เพราะว่าคันเฮาจับปลามันก็สิเปื่อย
งุบ
เออ โอ
จึ๊บ
้
นี่
ได้ถาดหนึ่งเลยพี่น้อง
โอ้ผักไหมสมุนไพรหอมเลย
เออ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ถ้าใบตะไคร้ก็ฮ้อนทำนี่ละ ให้หมากนี่มันเย็นเนาะ
นึ่ง ปลาดุกเนาะโอ้มื้อนี้ได้เอาคือบ่แม่หมวยมากินปลาดุกนำ
ปลาไว้หาให้ได้เราตา
เพิ่นกินปลาแยง
โอ้ เพิ่น
เครื่องปลาแย่งเครื่อง
ได้ไปแย่งหลายติ
ปลาแย่งที่หาโตเห็นเราต้ม้
โอ
กินแล้วไหมข่อยมาเรากินแล้ว
ได้ยินบ่สุกว่า
เออ พูนเอาไว้ทั้งหมดเลยพอสุก
แม่มุ้ยสิต้มจืดพุ่นนะ
หาเที่ยไก่ตอดของเอาขึ้นโต๊ะ
ข่อยมาเราต้มจืดกินแล้วปลาแย่ง
ต้มจืด
เรามานั่งสดแล้ว
เออ
มือแล้วกินต้มจืดก็ เรานั่งสดแล้ว
เดี๋ยวรอพ่อปอมตำแจ่วอยู่พี่น้อง
จักหน่อยคันใหญ่กว่านี้ก็บ่แซ่บเด้บัด
ติ
บ่เป็นบักขามน้อยดิ
เป็นบักขามใหญ่
เป็นบักขามใหญ่ จากใหญ่แล้วเป็นบักขามสุก ไปสูงไหมเด้บัด
เอาต่อไปไง
ตำแหลกเลย
ใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆนั่นน่ะใส่เบิดแน่
มากันกับ มากันกับหมอ
เสียดายเด้
มันจะหมดเท่านี้ละ
เออ โอ้ยสิดไหลมันถืกเตียง
ยันบ่เบิดคัก
มื้ออื่นแล้วก็สิตามหาหมอก็ล่ะ
เออ
อ๋อมา
เด้แซ่บคักแซ่บคัก
ถ้าเขากับเจ้าบักขามไม่ซื้อกันแล้วดอก มันเจียคือมันหยังเนาะบาดนี้
ผงชูรส โอ้ ตกใจเลยเต็มสวน
ก็ซ้ำกันตัวเนาะกับอัน นี้ไหม มันก็ต้องคันแบ่งบ่ถือก็ได้ใส่อีกใส่แล้วใส่อีกใส่แล้วใส่อีกเอิ้นเด้
เบิดแนวใส่แล้วพ่อใหญ่เบิดแนวใส่น้ำปลาใส่ไป
บ่ เอาละอย่าว่าใส่หมดเด้อ
บ้ากินบ่ได้แล้วเนาะ
บ่มีน้ำบ่จูจำนิดหน่อย
เอ้ย น้ำลายแตกสดๆๆอยู่
เออ เขาเอิ้นแจ่วบักขาม
ซิมซิ
ขามกับขามกับขามเนี่ยขามส้ม
มันบ่สมคักบ่แม่นบ่พ่อใหญ่
อันนั้นว่าสูมันเป็นบักขามฝาดที่พอบอก
ส้ม
<laughs>
นี่
นะ
ผมนี่สิมักปลูกบักขามส้มคัน
มะขามดิบ
เออ
บักขามบ่ส้มนี่
นี่คันมันผสม คันมันผสมมันฝาดดิ
ก็ให้
น้ำลายข่อยออกแล้วเด่นพ่อใหญ่ซิมเถอะ
ไปปลูกไกลๆกันเด้อคันบักขามบ่ส้มกับบักขามส้ม
น้ำลายแตกแล้ว
แต่ว่าบักขามหวาน
เด้ ยพ่อใหญ่นี่บ่หลับตาเลยวะ
แซ่บแต่ว่า
พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกัน
มาพี่น้อง หนึ่งปลาดุกไงครับ
นึ่งปลาดุกพี่น้อง อัน
นึ่งวันก็
นี้แก้วบักขาม
ที่เด็ด
อันนี้ก้อยหมากลิ้นไหม้ มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้อง
ในท้องมาอยากกิน ปลาดุกก็กินปลาดุกเด้อบาด
นึ่งปลาดุกพี่น้องแซ่บ
เมื่อเช้านี่ไปเห็นนั่น
เพิ่นว่า
เปลี่ยนกาบไม้ไผ่อยู่ในเหล้าเป็ดน้อยว่าเป็นกันแมวเอาปลาดุกนี่ไปกินมันนะคือบ่มีหัวเห็นแต่หางแผ่แว่อยู่ เข้าไปเบิ่งใกล้ๆมันกาบไม้ไผ่โอ้ยหามึงไอ้ตัวนู้น มันฝนตกแห้งบ่เสียนบืนขึ้นนะ
โหย่านปลาดุกโดดบืนขึ้น
เออมันบืนขึ้นเรื่อยอยู่ดิ นังเทียพุ่นน่ะไปจับได้อยู่กลางถนนพุ่นน่ะ
หมู่พม่าเขาย่างกายมาเนี่ยมันยืนเบิ่งเลยเหมือนมันเห็น
อ่ะ
มันอีหยังวะว่าแต่
แต่อีกหน่อยกัน
ท่ามกลางสายฝนพี่น้องมื้อนี้ กำลังมืดบ่หม่อมมืดดอกมื้อนี้เนาะอันบ่
กระซัง
กระ
มันเป็นหน้าฝนแล้วกระซังเอาแต่สิตกบ่ตกกันตกแห้งเฮาก็บ่ไปเฮาก็อยู่ห่มละเฮาจะควมอยู่
เอาหามก็บ่ได้เด้หามไว้ฝนตกนะ
บ่ให้ปีดออกเลยหนาว
บ่ให้ลงดอก
ต้นน้ำลงเช้าอยากกินเนื้อแล่นต่ำกันอยู่ อันนี้บ้านกินเอานอน
เออบ่ต้องให้ปล่อยลงน้ำมันหนาว หาเที่ย
อ้วนหนาวอยู่ดิ
เป็นจังใดจังหนึ่งมามันเสียดายมันตัวใหญ่แล้ว
ใหญ่อยู่ดิบาด เป็ดแน่นสีใหญ่อยู่ดิบัดนี้
เฮาเอิ้นน่ะแล่นใส่เฮาหยาบๆ
เมื่อคืนนี่ว่าเอ้า เป็ดมันยังก็ห้องบ่เลิกบ่แล้ว แม่ท้องบอกให้เอาเป็ดเข้ามือเดียวเอาเป็ดบ่เข้าเบิดเอา
ก็ว่ามันมานำกันเบิดเนาะ
ป้าหวานดีกว่า
แซ่บบ่
หวานอยู่หวานหวาน
พ่อใหญ่ปอมจ้ำแจ่วบักขาม ใครแต่ได้แต่ปลาดุกมาหนึ่งอยู่
ปลาขามจงแซ่บนี่มันสิแซ่บซำนี้ล่ะ คันใหญ่กว่านี้ไปมันสิออกในใหญ่หลายมันสิฝาด แต่ว่าของ
ขอแต่ยายตำในมันแตก
พา
บัดนี้ตัวของเฮาบ่ค่อยมีในสิบาด
มันตำในแตก
แตกก็สิเป็นหน่วยเปีย
อ่านแปร
ถามเสมอมันกินแต่หน่วยดิบ มันสุกมากกับบ่มีนวล มันเป็นนวลแห้ง
บักพร้าวคือกัน
ไปคือบ่ว่าไป
กินจากตัวกันนะ
ปลาดุกคำเนี่ยหนึ่งแซ่บ
โอโอบ่พอสุก
นี่แหละคำเนี่ย
พอดีโอบ่
มาเด้อครับพี่น้องเอ้าทุกผู้ทุกคนเด้อ
เอามาหนึ่งมาออมมาหมกนี่รุ่นนี้
แน่นกันมากินข้าวได้อลูกเด้อแน่นเลยจิตเตียนตัวในเอมเอื้อนทุกผู้ทุกคนเด้อ จัดกันมาเด้อเพื่อนเด้อมาเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนไป ตกแห้งแล้วฝนบาด หมดโทษหนึ่งใดหมดโทนฝนตกบ่ทางพุ่นน่ะ <laughs> มันทนพอน้อย แม่อ้วนเฮา การคงหนุนเด้อครับเด้อเอื้อนเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละครับ นี่คือคืนแต่ว่า
เกียร์คืนเนาะพ่อ
ว่าปลาดุกไหม
คือสิคืนเด่นโอ้
มันคือไข่ห่างๆแต่กันแม่นไหม แต่เขาเจ้าว่าเขาอยากได้เขาเจ้าอยากได้ปลาแบบนี้ดิ
อันบ่คืนก็มี
ปลาดุกแบบนี้แล้วก็มากว่า
เออ เจ้าว่าเอาไปหมกพะนะ มันสิแม่นคือเขาเจ้าบ่สินี่นี่
เอามา หมกมาขัวเอามาหมกหม้อนี่โอ้ยสุดยอด
อืมเดี๋ยวๆ
ว่าสิมดิมาเศร้า
ปลาดุกจะไปสิปลาคอตัว
ปาดถึงว่า
เขาได้ปลาคอตายตัวหนึ่งมาสอง
เจ้
ตามดังเล่มดีอยู่
บ่ถึกจักตัว
บ่ได้ตัวใหญ่คือเพิ่นว่าติ2-3โล
โอ้
ปลาคอก็บ่ถึก
ปัญหาสัตว์ตะหมอกนั่นนะ
ปลากาก็บ่ถึกจักตัว
โอ้ อืม
ก็บ่พอยางเพิ่นว่างก็บ่พอแล้วตัว นั่งยางเนาะบ่คือขี่เรียเนาะขี่เรียขี่ไปใส่ก็ได้เนาะ
ว้าย
ยางเนาะยึดได้เขาแล้ว น้ำก็บ่เลิก
ผู้ละโตไปเลย
เลิกสุดกับเพียงแอวนึงมันยัง
แบ่งกันหมดทุกคนแล้ว
นั่น มันยัง
ถือเป็นกูขึ้นมาไหมว้ายกับนั้นปักจอกบ่
เอาหอดฮะเอาหอดด่างมาบ่
ติดเตี้ย
เอาฮอดด่าง
ใส่เบ็ดเงี้ยด่างบ่
<laughs>
อะไรกันต้องเงียงมัน
อืม
ก้นจะเหยียบ เนี่ยจังแขบแบบนี้ละมกหนึ่ง
เนาะ
ปลาดุกจังเขา แล้วจ้ะ ทำงูเขาตัว ต้มสมให้ละ
อืม
ต้มสมโตพอดีได้รุ่นนี้
แม่น
คนมักปลาดุกซ้ำนี่ได้ว่ามักที่ตัวใหญ่
ป๊าดคือเข้ากันคักแท้
มื้อเช้าปลายไทยได้ถิ่มหลายเลยติดเป็นครูเป็นครูตายเบิดขึ้นบ่ได้พักจอกเต็ง
อืม
นู่นนี่
ปลาดุกเลี้ยงเงินรุ่นนี้เพิ่นว่าปิ้งให้3 ตัว 50 บาท
อืม
นี่บ้านดูข่อย เพิ่นเอาแต่ตัวใหญ่มาปิ้งมันบ่ได้ขายเพิ่นนะคนบ่ขายซื้อ
อืม
น้ำนิ่งกันดิไปใส่เบ็ด
นั่นนี่น้ำถึงนี่บ่ขายกินดอกเบ็ด งูใส่เบ็ดปูก็บ่ได้ มันเขาอ้ายข่อยบ่ได้แล้วกู
อืม
ด่างแล้วบ่ใส่นี่ว่านบ่ใส่เบ็ด
ปลามันลวง
น้ำมันหลายมันบ่อึดหม้องไป
อืม
เขาหมู่เจ้าว่าเราปลดบ่แล้วนั่นล่ะ
อืม
เราบ่ใส่แล้วว่าน
อืม
เราใส่แต่เบ็ดปูแล้วยามเบ็ดแล้วก็เมียบาด
เว้ยจังได๋สิยามแล้วจังได๋สิปลดแล้วเนาะ
มันแต่ล้างทีเนาะ
แล้วได้ฮอดปลารสเด้วะ
แกบ่ใส่ตันแกมายามเบ็ดปูแกกับเมีย ไปซะก่อนก่อยเจ้า
ถึงไปสัญญาณฟ้าหึมห้ำห้ำอยู่เช้านี่เอ้า
ห้องอยู่ไกลอยู่โอ้ย
ไอ้ตัวลังว่าบ่ให้ไปก็ไปบัดนี้พอสุกไก่เจ้าไปแล้วโดดน้ำโอ้ยจับบ่ทันตายเด้ลัง ลอยน้ำบ่เก่งบ่ให้ไปอยู่นี่ต่อไปนี่
ไปนั่งถ่าข่อยอยู่เลี้ยข่อยเนาะ
<laughs> มันก็รู้จัก
พอปอมยามด่างมันไปนั่งอยู่เลี้ยข่อย
บ่ได้ดอก
อืม
สองคนล่ะ ข่อยเลยบอกว่าลงไปลงไปเด้อสิออกไปที่บ้านเนาะ แบบนั้นลงแล้วลอยไปหาพอปอมพุ่นบัดนี้
สมัครน้ำ
เออ
สมัครน้ำคืออยู่โซนจับบ่ทันตายนี่จมเลย
ลอยไปหาบ่อยปอมอยู่กลางๆเนี่ย
แหน่
ว่ามันสิพากันขึ้นโคกบ่ขึ้นนะพ่อ
ก็บอกว่าบ่ให้ไป ก็หังไปเนาะ
ปลาเต่าซาเล็งออก
ก็อยู่นำกันไม่ใกล้ๆนี่แม่จักสิไปเฮ็ดอีหยังซั่นนี่ตัวนี้
เป็นนางถ่ายอยู่เรียข่อย
โดดเรือ
ข่อยได้บอกว่าลงจากเรียข่อยไปไว้เรียใหม่ก็บ่อยู่บัดนี้
อืม
มันบ่มีเรียเจ้าของว่าแต่บ่เรียใหม่มันบ่สีแดง <laughs> นี่เป็นนางลงคือเขา
เออจ้ะ
ฉันสิถ่าเยอะ ฟังอยู่นั่นก็ได้ก็บ่ได้ไปไกลเนาะ
ป้าพระเอกปลอมใจเกียร์บักหลายมื้อเช้าเข้มคักคักเด้อว่ะ
โอ้ยเสียรถ
บ่เข้มเลย
เย็นที่มันเป็นน้ำมันดอก
จักก็ยังนี่คือแต่สิใส่น้ำปลาไหมบ่
มันไหลลงเบิด
แม่นมันบ่ใคร นอกจากเขาสิแช่ไว้โดนๆให้จังมาเห็น
มักว่าจนแห้งคือประตูเข้มจังแม่น
มาไว้จนเดิน หมักไว้เขาแล้วเขาจังเอาไปตากเนาะ
แม่น
เรียกก้อยเลี้ยงปลาก็ได้
มันก็บ่มีเวลาสิไปมักปานนั้นดอกปลาเฮาก็บ่ได้หลายปานนั้น กินซะเมาะเฮ็ดได้นั่นล่ะ
หลังจากที่เลี้ยงในกระชังเนาะพ่อ
แม่น โอ้เพิ่นเลี้ยงไว้ดิ
เลี้ยงในกระชังก็มีแต่ปลาดุกเลี้ยงมันปลาดุกมันเลี้ยงบ่ได้ไหม
เพิ่นเลี้ยงปลาหยัง
บ่มีพันธุ์ขาย
บ่ฮู้คือกันบ่ได้ถามเพิ่น
มันมีปลาดุกเอ็นเลี้ยงเนาะ
หลัง
ที่แน่ๆคิดว่าเพิ่นสิเลี้ยงปลา
ปลานิลบ่
ดุกดอก อีหลีน่ะปลาดุกในกระสังคือสิเลี้ยงง่าย
ปลาดุก ปลานิ่น
แต่ก็บ่ได้ถามเพิ่นดอกบ่ได้ถามเพิ่น
บ่เห็นคนจักเที่ย
ปลาทับทิมไปนี่จ้ะ
อืม
เลี้ยงปลาหยังก็ดีเหมือนล่ะ
ปลาดุกนี่คันเฮ็ดหาแหล่บ่ดีออกบ่ดิ
ว้ายเงียงปักขึ้นเลยดิเพิ่นนี่
คัน
จักคือหยังนี่
ผ่าย่านบ่ได้ผ่าบ่เค็งบ่ได้นี่แม่ท้อง
อืม
คือ ตกป่อมเลยเด้
แต่ผู้แท้สูงๆก็ยังขึ้นได้เนาะ
ขี่มาทางมันหัวใหญ่ขึ้นมาถนนใหญ่เนาะโตนี่ก็จะว่าปาดปลาดุกนี่ให้ซะเป็นหยังพะนะว่า ผมมักปลาดุกตายจังซี่เนาะผู้ที่กินก็ได้เนาะ
เบิ่งเดี๋ยว ปลาดุกคนจะกินแต่ปลาดุก
ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ฆ่าสัตว์เพิ่นก็บ่ฆ่าเพิ่นก็กิน ข้าวอิหยังก็ปลาตาย ข้าวสุกปลาตาย
เรียกว่า ปลามันตายแล้วจักสิขายจังไดผมก็บ่จัก
โลกทำกันแล้วครับแป้งก็ปลาเป็น แต่ลูกตายอ่ะ
ถึกตัวไหนเราตายเหมือนเราถึกแต่ละสองตัวมันยกขึ้นไหมเฮ้ย มันนั่นพักปอดเต็งไว้มันยังดอก
แม่ยายสันได้บ่
มันสำบ่ลงหนองเลยสมมุติ
อ้าวเคยปลอมคือว่าเราใส่ด่างเต็มหนองหั่นว่า
บ่ลงหนอง บ่มี มีสันเศร้าแล้วแต่เรียเพิ่นก็กินใส่บ่
ว่ามันดังเมสันบ่แม่นนี่เขาเจ้าว่าดังเมสันนี่ล่ะ
เรามีไหมสอกเป็นยามบ่เห็นมา เมสันเสมอเรากินทั้งโขกเรา เราบ่ลงน้ำเลยเสมอ
แต่ว่าได้ยินว่าผัวเราบ่สำบาย
แม่เห็นแต่เมสัน เลี้ยงงัว
ได้ยินว่าผัวเราบ่สำบายโอ้แสดงว่า
ไรงัวมันทางเพราะจูบ่เห็นไผ
คันเห็นแม่สันไปเลี้ยงวัวแสดงว่าเราไปบ่ได้แล้วคันว่า
เล่าเหอะ ทำเจ้าแล้วอะไรอย่างแต่ตี 5เนาะ
หัวใส่ดังกันว่าหัวรอกันอยู่ผู้ใดก็ได้
กินเด้อพอสุกค่ะ
ก็ค่อยสิใส่รางเพียงนั้น
ปลาดุกอะ
ก็ไปนำกันผู้ใดก็สิใส่หม้องเดียวกันเนาะ
ไอ้มือ ไอ้
มันก็บ่มีหม้องใส่เดียวซั่นว่า
ปลาขาวมีมือซื้อ มันจะปลากาหน่อยทั้งกินทั้งเอา
เอาไฟปลอมมันก็ไปกินปลาให้กินแต่แก้ว
ไปกินเนื้อมันในป่าไหม
ก็อย่างนี้ก็
ว่าพอสุกนั่งอยู่กินเนาะ
นี่แบบครับ
บ่วันนี่เขาไปสอนปู
ปลารุ่นนี้มันกินได้เบิดทั้งแผงหลังเลย มัน
เขาไปสอนปูวันนี่ปลาอันบ่มีด่างจักเส้นนี่บ่
ว่า
<laughs> เจ้าเบิ่งรถมือ
แต่เสียเบ
ใส่พุ่นมองไปแบกลั่นมาพุ่น
แต่เบนก็ไปใส่ข้างหุ่นน้ำเฮาเนาะ
<laughs> เต็มมัดแม่น
ดูเสียใส่น้ำผีเนาะก็พอให้หน่อยเนาะมี
ปาด
หัว แซ่บ
เฮ้ยพ่อกับหมองร่องอันนั้นไหม
พอ
หมองร่องอัน
เอาละ เอาหาละต้น
มองร่องอันมองร่องที่เฮาอัน
เอาอยู่ละ
นั้นไหม ร่องใส่บังลั่นไหมเพียพระสุกเพื่อไปปอมแมวแล้วตัวน้อย
ข่อยว่าสิโอ้นี่ละข่อยว่าสิที่แรกข่อยว่าสิไปใส่หม่องเฮาใส่บางร้านพุ่นล่ะข่อยถางไทยหม่องนี่รอปากคอ บ่ใส่หรอกวะ เอาสิเอาด่างที่เส้นหาลงใส่อยู่
ที่สันหาอยู่
อืม
เด็ดว่าสันเนื้อ เส้นเดียวน่ะ
เขาจบต้องสิได้หลายท่านปู่ท่านอาจารย์ท่านแล้วอยู่
คันเพิ่น คันเพิ่นบ่เอาควายลงเอาไปใส่ย่างเว้นแป้ง
บ่ใส่มื้อนี้เพิ่นบ่ลงเพิ่นบอกเพิ่นว่าว่าน
จ้า
โอ้มันหันอันตรายดิ
เพิ่น
มื้ออื่นก็บ่ลงดอกว่าซั่น
ถ้าใส่บ่เป็นนี่แย่เลยมั้ง
แต่ว่าเทิงคนขี้เหี้ยเนาะ
ขี้เฮียนบ่เกี่ยวกัน เฮียนบ่ของเพราะดังมันอยู่ลึก
น้ำเพียงเอาเข้าเนาะ เมื่อเพิ่นว่า มึงเอากล้วยบ่ลงกูทำบ่บ่ทะเบน
อืม
บ่
ไป แต่ว่าใส่ทางพี่มือแรกไว้หน่อยใส่ถือหน้าไว้ฟันมือแรก
อืม
ด่างสามเส้นหนาแล้วว่าถือขักงูดังแหงูป่า
เพราะว่ามันเดือดปลา
เฮ้ยมันข่อยมีแต่งูกันนะ
ใส่ว่าเอามันน่ะ
เอาพ่อนั่งดิล่ะ
ของพ่อล่ะ
เฮ้ยมันต้องคนละครึ่งไง
อืม
เหลือหลาย
โอ้แซ่บไปน้องเอ้ยกินข้าว
เนาะ คนละครึ่งพอคนละครึ่ง
เศร้าไป เขาก็ห้องอยู่กันผู้ใส่น้ำกันนั่นล่ะแม่มดังไว้เลยเดี๋ยวได้บ่ล่ะ
เอาจบ
ข่อยก็บ่ปากคือกัน
สมพรปากว่ากันว่านบอกว่าจังไงว่าน
อืม
มื้ออื่นเด้อข่อยสนุกปลดปลาจอกคือว่าซั่น
แม่นตัวแม่นความข่อยเว้ารู้บ่ล่ะ แม่นทุกคนนี่ล่ะ
ข้อยก็บอกว่า นั่นล่ะสมคำเว้าว่ามื้อเช้า จอกมันนี่มันมาอยู่คงที่มันไหลไปทั่วลมไปทางไหนก็ไป
มันเสื่อนไปเสื่อนมาแล้วจอกเนาะ อ๋อ ตัวก็ไปกินเจียวคำนี่นะ
ทางก็ขึ้นมาเช้าแป้นเดือดเตือก็ขี่มาหันเต็มเบิดดอก
อืม
ปาด
นี่บัดนี้โอ้ย
แกบุกรถมาพอเด้อคำน้อยนี่หมดมินินี่
แบ่งบ่ทอกันตัวนี้แม่
พอสุก พอสุกว่าไปโจมปลาซอยร้านได้บัด
ของไผของมันดิ
จมเนี่ยคนจะข่อย
เขาว่าเข้าได้แล้วค่ะเขาสั่นเขามาแล้ว
สิมีแต่ข่อยสิขี่ไปเบิ่งนี่ล่ะ
นั่นแหละ
ขี่เบิ่งมันพากันเฮ็ดแบบใด
อืมคันเขาบ่ได้เขามาแล้ว เขาสิได้บ่
หางก็ไปมันท่านออกไปบ้านทำไว้บุ
ไป
ท่านออกบ้านทำไปบุแม่ท้อง เดี๋ยวมันสิไปเข้ากันแล้วเนาะพ่อผม
จักจะหาเข้าไปเห็นปลาไปแล้ว
มันเป็นเลี้ยงของเด็กน้อยวัยรุ่นเขาอยากกินอย่างนั้นได้น้อยได้หลายเขาก็แซ่บเองดอก
โอ้
<laughs> ก็อยากไปหากินเขาไปหากินล่ะมันบ่
ได้หน่อยๆตัวเขาก็เอาจักหน่อย
อืม
ไปก็ไปเบิ่งเขาฮะ ได้มีบักหอยก็สิเก็บบักหอยนำเขา
อืม ถือจังไหนไปถือแล้วปลาดุกก็ได้ ก็บ่ปากเลย
ข่อยบ่ถือข่อยได้ปลาดุกหน่อยตัวนึงซ้ำหมาโง่อยู่เนี่ย
ดังถึงเดียวที่ถือ
หอยจังเงียงซ้ำให้ตัวมันอยู่ มันทำกัน
ดั งเส้นเดียวตรงนี้ถือแตะปลาดุกเลย
นี่มือแกงจืดยังเคยก็ไปแย่งหรอก
แต่ปลาเขาไทยนี่ถือแต่ละ3-4ตัวเป็นปุ่มในขวดวดถิ่ม
ปลาดุกหน่อยซ้ำเนี่ยตัวนึงก็ไปแย่งตีหาตัวไม่มือแล้วต้มจืดกินแล้ว
ข้อยคิดว่าปลามันสิผ่านทางคุ้ยผู้ใดก็บ่กล้าใส่มันก็มีคุ้ยเนาะ ข้อยก็ว่าคุ้ยหนีข้อยก็เลยไปใส่บัดนี้บัดนี้ผักปอดใส่มาเต็ม อัดยัดอยู่บัดนี้
จะไปบัดนี้พักบ่อนะมีดิไป ไหลหนี
มันบ่มีดอกยามเราไปใส่
บ่แม่น แมลงใส่ไหมเอาข้าวใหญ่เราบัด
พักบ่อนี่บ่ปานด่างหรอกบ่ แต่จอนพักโจกกันพักโจกขาดขึ้นมาตีเต็มด่างไว้งวดแรก
มันห่างยาว
อืม อันนี้มันฟูน้ำแล้วมันบ่เป็นหยัง
หมูมันขาด หมูมันขาดขึ้นมามันบ่มีหากไหม
เออ
มันมาก่อด่างเลยเนาะ
กอเลยบัด
ด่างสองเส้นเลยใส่ซาเล้งเมียบ้านเดา
เอากับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ กินข้าวกินน้ำมีแล้วมื้อโตวาวเมท้องไปนำกันเอาไปคือสิขากันซะบุญ บ่มีหม่อง ยามเลยด่าง เอาตีนเหยียบเขาด่างไว้คือออกคือออกบัดนี้เขาเจ้าไปบ่ได้แล่น้ำก้นเฮาสาผ่านไปได้บัด <laughs> ว่าจอกหนาเสียไปบ่ได้บัด เนี่ยล่ะ <laughs> บ่เป็นหยังต่างคนต่างหากินม่วนๆเนาะยังมาแลงเนาะเต็มมึงตึงอยู่หั่นนะ
คอยก็เหยียบไปว่าได้
<laughs> ครับมื้อนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเด้อครับ ผู้เจ้ากดไลค์กดแชร์เลยว่าผู้เจ้า ติดตามเฮาปอมที่ทำมาเกียรติเฮาก็สิ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องเด้อครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ